ศาลแห่งสหรัฐปฏิเสธคำขอร้องของรัฐบาล ซึ่งต้องการให้บริษัทคอมพิวเตอร์ Apple ปลดล็อกผู้ที่ให้ข้อมูลผู้ใช้โทรศัพท์ iPhone เครื่องหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดค่ะ ศาลแขวงแห่งบรุกลินในมหานครนิวยอร์กตัดสินว่าบริษัท Apple ไม่สามารถถูกบีบบังคับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เข้าไปดูข้อมูลของผู้ใช้โทรศัพท์ iPhone ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเครื่องหนึ่ง คดีนี้ Apple ต่อสู้ว่าเป็นความลับส่วนตัวของลูกค้า ซึ่งชี้ให้เห็นถึงทิศทางการต่อสู้ทางกฎหมายเรื่องข้อมูลส่วนตัวระหว่างเอกชนกับรัฐบาลสหรัฐ โดยอีกคดีไม่เกี่ยวข้องแต่เป็นประเด็นคล้ายกัน คือคดีที่ เอฟ บี ไอ ให้ Apple ปลดล็อกโทรศัพท์ iPhone ของนาย ของนายไซแอดริดวาน ฟารุก ผู้ที่ก่อเหตุกราดยิงในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโน รัฐแคลิฟอร์เนีย จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คน ซึ่ง Apple ก็โต้แย้งว่าเป็นคำขอที่อันตรายและไม่เคยมีมาก่อนค่ะ